วันเกิดปีนี้เบส รักวนีไม่มีเหงาแม้จะเพิ่งเลิกกับอดีตแฟนหนุ่มตรงๆไปหมาดๆเพราะล่าสุดมีคำอวยพรจากคนดังระดับโลกคนนี้โตขึ้นอีกปีหนึ่งแล้วสำหรับยูทูบเบอร์สาวคนเก่งเบส รักวนีคำสิงห์ในวันที่ 27 พฤษภาคม ถือเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 23 ปีของเจ้าตัวบอกเลยว่าปีนี้ไม่เหงาแม้จะเพิ่งใช้สถานะโสดมาหมาดๆเพราะเจ้าตัวเดินหน้าทำงานและใช้ชีวิตต่อแบบปังๆล่าสุดมีเรื่องให้กรี๊ดสนั่น เพราะมีคนดังระดับโลกเอ่ยปากสุขสันต์วันเกิดให้กับเจ้าตัว งานนี้สาวเบสขออวดทั้งภาพและคลิปวิดีโอไปเลยเบสกรี๊ดลั่นลิซ่าโรเซ่อวยพรวันเกิด อย่างที่รู้กันดีว่าสาวเบสเป็นสาวกบลิงตัวยงและมักจะกดบัตร VIP เพื่อเกาะขอบเวทีดูโชว์ของสี่ สาวแบล็คพิงค์ล่าสุดเจ้าตัวได้ใช้ช่วงเวลาในวันเกิดไปดูคอนเสิร์ตของแบล็คพิงค์แถมช่วง sound check เธอก็ไม่พลาดเขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษลงบนกระดาษ A4 ว่า Today's my birthday วันนี้เป็นวันเกิดของฉันพร้อมกับชูให้สาวๆได้สังเกตเห็นอีกด้วย เมื่อสาวลิซ่าและโรเซ่ได้เห็นข้อความดังกล่าว ก็ได้พูดว่า Happy Birthday พร้อมส่งจูบให้กับเจ้าของวันเกิด ทำเอาสาวเบสถึงกับกรี๊ดสนั่น เรียกว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในปีนี้ก็ว่าได้ งานนี้เจ้าตัวไม่พลาดโพสต์ภาพและคลิปที่สองสาว แบล็คพิงค์ได้เอ่ยปากส่งคำอวยพรมาให้พร้อมระบุแคปชั่นว่า OMG วันเกิดปีนี้ขอบคุณนะคะ Lisa and Rose Blackpink I love you ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์อวยพรให้เบสด้วยเช่นกัน